ความเดิมตอนที่แล้ว ฟงเซียงเจ้าเมืองหมาป่าวายุ เร่งเดินทางไปที่อุโมงค์ลับในเหมืองหินลมวิญญาณ เพื่อจะหลบหนีจากการตามล่าของชาหลิง อสูรเสือดาวระดับที่ 7 แต่ก่อนจะถึงเหมืองลมวิญญาณ มันกลับพบเด็กหนุ่มคนหนึ่งขวางทางและปล่อยคมมีดวายุโจมตีใส่ลำคอของมัน ตอนที่ 59 ฟงเซียงถูกคมมีดวายุโจมตีอย่างต่อเนื่อง ในตำแหน่งเดิมซ้ำๆจนขนบริเวณลำคอถูกตัดขาด และตัวมันก็ล้มลงกับพื้นทำให้มันต้องดิ้นรนอย่างสุดกำลัง แต่การโจมตีที่ลำคอซึ่งเป็นจุดสำคัญทำให้มันทนไม่ไหวอีกต่อไป คมมีดวายุเล่มที่ 10 โจมตีเข้าที่เส้นประสาทบริเวณลำคอ ร่างที่เคยแข็งแกร่งก็อ่อนยวบลงอย่างรวดเร็ว ราวกับลูกบอลยาง เมื่อการโจมตีของคมมีดวายุเล่มที่ 15 มาถึง กระดูกคอของมันก็หักสะบั้น ในแววตาของถังซานปรากฏประกายระยิบระยับ ก่อนที่คมมีดวายุ3เล่มสุดท้ายจะสลายหายไป ในขณะนี้ฟงเซียงเหลือเพียงลมหายใจสุดท้าย ถังซานเลือกที่จะไม่ตัดคอของมัน เพราะอาจจะส่งผลต่อการดูดซับพลังสายเลือดได้ การต่อสู้ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบใช้เวลาเพียงแค่10ลมหายใจเท่านั้น แม้ว่าจะดูเหมือนง่าย แต่จริงๆแล้วถังซานต้องใช้ความสามารถทุกอย่างที่มีอย่างเต็มที่ ทักษะของตราประทับสายเลือดทั้ง4ชนิดถูกเปิดใช้งาน รวมถึงวิชาลับของสำนักถังด้วย เขาต้องใช้พลังทั้งหมดนี้เพื่อรับมือกับฟงเซียงเพียงคนเดียว จริงๆแล้วถังซานสามารถซ่อนตัวและปล่อยเพียงคมมีดวายุออกมาโจมตีก็ได้ แต่เขาเลือกที่จะปรากฏตัวต่อหน้าฟงเซียงเพื่อทำให้ศัตรูประมาท เขาเป็นเพียงเด็กชาวมนุษย์อายุ 9 ปี เป็นเหมือนขยะไร้ค่า ไม่มีความสำคัญอะไรเลยสำหรับเผ่าพันธุ์อสูร ร่างเล็กๆของถังซานเมื่อเปรียบเทียบกับฟงเซียงแล้วแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง สิ่งนี้ทำให้ฟงเซียงเกิดความประมาท ก่อนที่ฟงเซียงจะถูกไล่ล่า ถังซานอยู่ใกล้ๆกับบริเวณนั้น คอยสังเกตการของมันผ่านเนตรเหยี่ยวประสานจิต และเขาก็เลือกลงมือโจมตีในเวลาที่เหมาะสมที่สุด ฟงเซียงคิดเพียงว่าจะรีบหนีไปให้เร็วที่สุด แต่มันไม่คาดคิดเลยว่าจะต้องมาเจอกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งถึงเพียงนี้ระหว่างทาง ถังซานโจมตีด้วยพลังระดับที่ 4 ขั้นสูงสุด ประกอบกับประสบการณ์การต่อสู้ของราชาเทพเจ้าในอดีต การควบคุมทางจิตที่ยอดเยี่ยม รวมถึงความสามารถในการดูดซับพลังของวิชาเสียนเทียน ภายใต้ปัจจัยหลายๆ อย่าง เขาจึงสามารถจัดการกับฟงเซียง ซึ่งได้รับบาดเจ็บ และพละกำลังอ่อนแอได้ในเวลาอันสั้น ถังซานเริ่มใช้วิชาเสียนเทียน ดูดซับพลังสายเลือดของฟงเซียงทันที พร้อมกับดูดกลืนพลังชีวิตที่เหลืออยู่ของมันด้วย ในที่สุด ประกายแสงในดวงตาของฟงเซียงก็ค่อยๆหมองลง ร่างกายของมันเริ่มแห้งเหี่ยว ในขณะที่ถังซานรู้สึกได้ว่าพลังสายเลือดเหมือนกำลังหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาราวกับกระแสน้ำเชี่ยว ทันใดนั้นออร่าพลังของเขาก็พุ่งสูงขึ้นทั่วทั้งร่าง กระดูกทั่วทั้งร่างกายส่งเสียงกรอบแกรบอย่างต่อเนื่อง ทะลุขีดจำกัดแล้ว ใช่แล้ว ด้วยการดูดซับพลังสายเลือดของฟงเซียง ถังซานจึงสามารถทะลุผ่านจากระดับ4ขั้นสูงสุดไปสู่ระดับ5ได้สำเร็จ ไม่ใช่แค่วิชาเสียนเทียนเท่านั้นที่เลื่อนระดับ แต่พลังของตราประทับสายเลือดคมมีดวายุก็เลื่อนระดับไปพร้อมๆกัน จากสีเขียวอมฟ้ากลายเป็นสีเขียวเข้ม และส่องสว่างมากขึ้นเรื่อยๆ มีบางอย่างไม่เหมือนเดิม พลังสายเลือดของฟงเซียงแตกต่างจากอสูรหมาป่าวายุธรรมดาทั่วไป ซึ่งถังซานสามารถรับรู้ได้ในทันที หรือว่าเพราะมันเป็นผู้นำ แม้ว่าเขาจะเคยดูดซับพลังสายเลือดของอสูรหมาป่าวายุระดับที่ 5 เป็นครั้งแรก แต่จากประสบการณ์การดูดซับพลังสายเลือดของอสูรหมาป่าวายุที่ผ่านมา ทั้งของอสูรระดับที่ 3 และอสูรระดับที่ 4 แม้ว่าอสูรระดับที่ 5 จะทรงพลังกว่า แต่ก็ไม่ควรให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันมากถึงเพียงนี้ พูดง่ายๆก็คือ พลังสายเลือดของอสูรหมาป่าวายุทั่วไป ยังมีสิ่งเจือปนอยู่ทำให้ไม่สามารถดูดซับได้ทันที ซึ่งวิชาเสียนเทียนจำเป็นต้องทำการแปลงและกองพลังในกระบวนการดูดซับเสียก่อน แต่พลังสายเลือดของฟงเซียง แทบจะถูกดูดซับโดยตรงจากตาประทับสายเลือดของคมมีดวายุ โดยไม่จำเป็นต้องผ่านกระบวนการกองเลย พลังสายเลือดนี้บริสุทธิ์อย่างยิ่ง แถมยังมีปริมาณมากอีกด้วย การดูดซับพลังสายเลือดจากฟงเซียงเพียงตนเดียว มีประโยชน์มากกว่าการดูดซับพลังสายเลือดจากอสูรหมาป่าวายุทั้งหมด ที่ถังซานเคยดูดซับมารวมกันเสียอีก เดิมทีเขาคิดว่าการที่วิชาเสียนเทียนจะทะลุผ่านไปยังระดับที่ 5 ได้ การดูดซับพลังสายเลือดจากอสูรหมาป่าวายุระดับที่ 5 ตัวเดียวอาจจะไม่เพียงพอ แต่ตอนนี้มันกลับประสบความสำเร็จได้ภายในครั้งเดียว นี่แสดงให้เห็นว่าพลังสายเลือดของฟงเซียงนั้นไม่ธรรมดา ที่จริงแล้ว วันนั้นที่ชายสวมหน้ากากลายเสือได้ชี้แจงแผนการให้ทราบ และกำหนดเวลาให้เขา300ลมหายใจก่อนเริ่มหลบหนีถังซานก็มีแผนการของตัวเองในใจเช่นกัน ทำไมเขาถึงออกมาก่อนเวลา นั่นก็เพราะเขาต้องการใช้ประโยชน์จากความสับสนวุ่นวายนี้ เพื่อเพิ่มพลังให้ตัวเอง ในตอนแรกเขาไม่ได้หวังจะจัดการกับเจ้าเมืองหมาป่าวายุอย่างฟงเซียง เพราะฟงเซียงมีพลังระดับที่ 5 เขาไม่มีความมั่นใจว่าจะสามารถจัดการกับมันได้ เพราะพลังยังต่างกันหนึ่งระดับ และเขาก็ไม่มีความสามารถเหมือนในชาติก่อน การจะจัดการกับฟงเซียงที่มีร่างกายแข็งแกร่งนั้นเป็นเรื่องยาก ยิ่งไปกว่านั้นยังมีมหาปุโรหิตอยู่ด้วย ดังนั้นเขาจึงแค่ต้องการใช้โอกาสนี้ดูดซับพลังสายเลือดจากอสูรหมาป่าวายุและอสูรเสือดาวระดับธรรมดาเท่านั้น ซึ่งในตอนแรกเขาก็ทำอย่างนั้น แต่เมื่อได้เห็นฟงเซียงถูกขับไล่ออกไป และสัมผัสได้ว่าพลังในร่างกายของมันกำลังลดลงเรื่อยๆ จากการกระตุ้นพลังสายเลือดก่อนหน้านี้ นี่เป็นโอกาสที่ดี และเป็นโอกาสที่หาได้ยาก ถังซานจึงรีบคว้าโอกาสที่หายากนี้เอาไว้ทันที ไม่ช้าก็เร็ว เขาก็ต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่จะต่อสู้กับอสูรระดับ 5 โดยที่เขามีพลังเพียงระดับ 4 ขั้นสูงสุดอยู่ดี เพราะมีเพียงการดูดซับพลังสายเลือดของอสูรระดับ 5 เท่านั้น ที่จะทำให้วิชาเสียนเทียนทะลุไปยังระดับที่ 5 ได้ แล้วยังจะมีโอกาสใดที่ดีไปกว่าโอกาสนี้อีกล่ะ เวลาก็ยังเหลือ ทำไมเขาจะไม่คว้ามันไว้ และความจริงก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเขาทำสำเร็จ โชคดีที่ในตอนนี้วิชาเสียนเทียนอยู่ในระดับที่ 5 แล้ว การหมุนวนของวิชาเสียนเทียนได้ย่อยพลังไปมากพอสมควร ถึงแม้ว่าจะเป็นเช่นนี้ ก็ยังทำให้ร่างกายของเขาถูกห่อหุ้มไปด้วยแสงสีเขียวเข้ม พลังตราประทับสายเลือดของคมมีดวายุก็ก้าวหน้าไปอีกขั้น ตอนนี้มันอยู่ระดับที่ 5 แล้วเช่นกัน ทั้งๆที่ยังไม่ได้ย่อยพลังทั้งหมดที่ถูกดูดซับมา นอกจากเขาพยายามดูดซับทุกสิ่งที่อยู่ในตัวฟงเซียงแล้ว ถังซานยังค้นในเสื้อผ้าของฟงเซียง และเจอถุงใบเล็กๆหนึ่งใบ ซึ่งข้างในน่าจะมีเหรียญเงินอยู่บ้าง แต่เขาไม่ได้สนใจที่จะตรวจสอบมากนัก เขารีบนำถุงใบเล็กใส่ไว้ในอกเสื้อ จากนั้นก็หมุนวิชาเสียนเทียน กดพลังตราประทับสายเลือดของคมมีดวายุเอาไว้ พร้อมกันนั้นก็ดึงตาประทับสายเลือดของเสือดาวจรัสแสงออกมาแทน ร่างของเขากลายเป็นแสงสีเหลืองที่สว่างวาบขึ้นในทันที แสงสีเหลืองหมุนวนรอบศพของฟงเซียง10 กว่ารอบ จากนั้นถังซานก็ใช้ทักษะเสือดาวจรัสแสงเพื่อหนีออกไปจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด ในขณะที่เขาออกไปจากบริเวณนั้นไม่ถึง10 ลมหายใจ ก็มีเงาสองร่างทิ้งตัวลงมาจากอากาศอย่างรวดเร็ว เงาร่างแรกปรากฏขึ้นพร้อมกับแสงสีเหลืองสว่างวาบ ชาหลิงก็มาหยุดอยู่ข้างๆศพของฟงเซียงด้วยใบหน้าตกตะลึง ไม่นานนัก เงาร่างที่สองก็ติดตามลงมา มหาปุโรหิตมาถึงที่เกิดเหตุโดยการสนับสนุนของพายุที่สร้างจากธาตุลม เมื่อเห็นศพของฟงเซียง เธอก็ส่งเสียงร้องด้วยความโศกเศร้า มือของเธอที่ยังคงถือหัวใจหมาป่าวายุกำลังสั่นด้วยความโกรธ ใคร ใครฆ่าเขา มันเป็นใคร มหาปุโรหิตร้องคำรามอย่างเจ็บปวด ดังออกไปไกลกว่า10 ลี้ ข้าไม่ได้ทำ ชาหลิงพูดอย่างไม่ลังเล เมื่อเห็นการตายของฟงเซียง สิ่งแรกที่มันรู้สึกคือความสะใจ จากนั้นก็คือความสงสัย เจ้าเมืองหมาป่าวายุตัวนี้ แม้ว่าจะยังไม่ได้อยู่ระดับที่ 6 แต่ก็น่าจะมีพลังระดับที่ 5 ขั้นสูงสุด ไฉนในเวลาอันสั้นเช่นนี้ มันถึงมาตายอยู่ที่นี่ได้ ก่อนหน้านี้ที่ชาหลิงกำลังยืนคุมเชิงกับมหาปุโรหิตรอเวลาให้ครบ100ลมหายใจเพื่อออกตามล่าฟงเซียงแต่ยังไม่ทันที่เวลา100ลมหายใจจะผ่านพ้นสีหน้าของมหาปุโรหิตก็เปลี่ยนไปแล้วเธอก็รีบพุ่งตรงมาทางนี้ทันทีชาหลิงที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็วิ่งตามออกมาและเมื่อสัมผัสได้ถึงพลังของฟงเซียงมันจึงเร่งความเร็วจนมาถึงก่อนมหาปุโรหิตเพียงหนึ่งก้าวแต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะได้มาเจอกับศพของฟงเซียงที่นี่เมื่อมหาปุโรหิตเงยหน้าขึ้นอีกครั้งดวงตาของเธอเต็มไปด้วยแสงแห่งความแค้นอสูรเสือดาวนี่เป็นฝีมือของเผ่าเจ้าพวกเจ้าไม่รู้หรอกว่าทำอะไรลงไปเจ้าไม่มีทางรู้หรอกว่าเลือดที่ไหลเวียนอยู่ในตัวเขาเป็นสายเลือดของราชาอสูรหมาป่าวายุมหาปุโรหิตคำรามออกมาอย่างบ้าคลั่งข้าก็บอกไปแล้วว่าข้าไม่ได้ทำข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครทำชาหลิงตอบอย่างอารมณ์ร้อนแต่ในขณะเดียวกันมันก็ตกใจกับสิ่งที่ได้ยินเช่นกันสายเลือดของราชาอสูรหมาป่าวายุงั้นหรือทำไมสายเลือดของราชาอสูรหมาป่าวายุถึงมาอยู่ที่นี่ในฐานะเจ้าเมืองของเมืองเล็กๆแบบนี้ได้